สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไม้ฮวงหัวลี่นะครับนี่คือชิ้นเนี้ยทั้งหมดทั้งชุดเนี้ยนะครับ250 ล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะที่เมืองไหโข่เกาะไหหลำซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับเมืองหลวงของเกาะไหหลำแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของไม้ฮวงหัวลี่ที่ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปยังพระราชสำนักจีนนะพระราชสำนักจีนตัวนี้เป็นเก้าอี้เป็นฮ่องเต้ที่เราเคยเห็นนะครับแต่ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ เนี่ย นี่คือ โต๊ะชุดที่มันแพงแพงที่สุดแพงมาก เนี่ยดูลายไม้ครับท่านผู้ชม ลายไม้สีไม้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยสุดยอดจริงๆนี่คือต้นตำรับจริงๆในพิพิธภัณฑ์ไม้ฮวงหัวลี่ของจีน ถึงจะแพงได้ขนาดนี้นะครับอยู่ที่สีไม้ลายไม้แล้วก็ ความเก่าแก่นะครับความเก่าแก่ด้วย อยู่นั่นแหละ นี่คือบัลลังก์ฮ่องเต้นะฮะท่านผู้ชมบัลลังก์ฮ่องเต้ที่ผมขออนุญาตนั่งนะฮะบัลลังก์ฮ่องเต้ เนี่ยสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนี่เลย นี่เป็นความรู้สึกของคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี่ถือว่าสุดยอดครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้นั่งบัลลังก์ฮ่องเต้นะฮะท่านผู้ชม นี่เลยบัลลังก์ฮ่องเต้จริงๆ250 ล้านบาทท่านผู้ชมสนใจหรือเปล่าฮะชุดนี้สนใจติดต่อมาได้นะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยพาท่านผู้ชมมาดูของจริงๆที่คนมีตังเขาซื้อกันนะฮะอันนี้คือเป็นระดับเจ้าสัวจริงๆที่ซื้อกันแล้วเขาซื้อกันจริงๆนะครับมันมีจริงๆตลาดนี้ไม่บ่อยนะฮะหรือไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสในการที่มาดูแบบนี้นะครับถ้าเขาไม่อนุญาตให้เรามาดูนี่คือลำบากมากนะ ไม่มีใครที่จะเข้ามาได้ง่ายๆท่านผู้ชม ดูนะครับทุกอย่างนี่คือเป็นงานศิลปะ ชั้นนำเลยสุดยอดจริงๆของ ประเทศจีน ในพระราชสำนักจีนนี่แหละครับมันถึงมีความแพง ทุกอย่างและผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆที่จิบน้ำชานะครับของ พระราชวังในพระราชวังต้องห้ามของจีน สมัยโบราณนะฮะนี่โอ้โหไม่ใช่ใครจะมาดูได้ง่ายๆนะเนี่ย นี่ก็เป็นบัลลังก์ฮ่องเต้อีกที่หนึ่งนะครับพระที่นั่งนะฮะที่ฮ่องเต้นั่งสมัยโบราณเคยเห็นในหนังจีนไหมฮะ ท่านผู้ชมเคยเห็นในหนังจีนนะแต่นี่คือของจริง ที่หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาดูของจริงๆนะครับนี่เรามีบุญวาสนาบุญญาวาสนาได้มานั่งนะในพระที่นั่งที่ฮ่องเต้นั่งนะฮะเนี่ย ดูซิในฮ่องเต้เขานั่งกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ฮ่องเต้ในประเทศจีนนั่งแบบนี้เลย แล้วก็อยู่นี่พระที่นั่งพระที่นั่งที่มานั่งจิบน้ำชา โอ้โหท่านผู้ชมที่ หาโอกาสยากจริงๆนะฮะไม่ใช่จะมีโอกาสง่ายๆนะเข้ามาดูในพิพิธภัณฑ์นี่แล้วเขาจะให้โอกาสท่านมานั่งแบบนี้นะ นี่คือสุดยอดนะฮะที่ผมจะพามาดู เตียง
อันนี้เตียงนะครับ3 ล้านฮะ
3 ล้าน
เตียงนี้3 ล้านก็ 15 ล้านเงินไทยนะครับ
3 ล้าน 15 ล้านบาทท่านผู้ชม ตัวนี้ถูกกว่าที่เราไปดูตรงนั้นหน่อย
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มั่นคงแข็งแรงแน่นหนาอันนี้ของจริงๆนะครับในพระราชสำนักนี่เขาใช้กันแบบนี้ที่เราเห็นในหนังจีนนะ
ประมาณ ใช่ครับ
เราเห็นในหนังจีนนี่คือตัวนี้เลยท่านผู้ชมตัวนี้เลยในหนังจีนปูนอนได้จริงๆ
300万ก็คือคูณ3 ล้านเงินหยวนก็คือ1500万泰币15 ล้านเงินไทย
15 ล้านเงินไทย
แล้วเตียงเมื่อกี้ดูหรือยัง
นะครับ
มังกร 2,000 กว่าตัว48 ล้านนะ เนี่ยเตียงชุดเนี่ย48 ล้านบาทนะครับ
48 ล้านบาทตัวนี้เลยนะ
เนี่ย48 ล้านบาทชุดนี้เป็นห้องนอนเหรอเป็นห้องนอนนะมี
你这个吧，买回去，你比如说泰国，我去过
กว้าง6 เมตรยาว 3เมตร
อย่าไทย
是
旅游很多，这个就给他买回去之后，搞盖一个大房子，
กว่าจะ นี่เจ้าของนะฮะเจ้าของที่นี่เลย
搞旅游，谁来？
你看那边，你看那边，
哎，谁，
นี่ดู
你看那边，
嗯，
我们这拍
ไทยกว่า
谁来这个照一个相，进去照一个相，
是是
100、200就完事儿了。
อันนี้เท่าไหร่
那人得呼呼的跑这里坐着照相啊。
ปกติคนทั่วไปนะเมื่อก่อนนะมาถ่ายตรงนี้คือคนละ100 หยวน200 หยวนนะต่อคนนะถ้ามาถ่ายรูปนี้นะแค่ถ่ายรูปเฉยๆนะ
โอ้โห สุดยอด
而且它这个东西呢，你
สุดยอด
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่คิด
越放越值钱，
อ่ะ
它不会坏。
อันนี้บอกเขาหน่อยว่าอันนี้ส่งให้คนไทยดูทั้งประเทศ
อ่า 这个我们在泰国一共给他们看你的。
เป็นรายการทีวี
现在我们是有，
可以呀，
就是有黄花梨泰国的，
对呀。
这个多少？4800万，
แล้ว
4800万ก็คือ48 ล้านหยวนนะครับ
ถ้าใครจะติดต่อเขาได้ไหมคนไทยที่มีตังค์ที่อยากจะดูตรงเนี้ย
你这个，哎，你所有这些东西，
จะติดต่อเบอร์โทรได้
如果人家泰国，你看那边，
嗯，
如果泰国要来跟你联络，你可以告诉他们电话号码多少吗？
可以呀。
现在讲个多少？请的电话号码
189
189 189
769
769
33333，五个三。
35ตัว35ตัว再一次再一次
189 769 33
189 789
333
3333 35ตัว
333。
ที่ตรงนี้ถ้าใครอยากมาจากประเทศไทยอยากมาตรงนี้อยู่ตรงไหนพื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงไหน
现在泰国要来这里，在哪里？叫做什么？海口，
มาได้ยังไง
海，
海南岛海口
你这个叫，我告诉你，
啊，
这个具体地点叫海口市
海口市。
龙华区大同路25号华发大厦 A 座3楼388号。
เลขที่388ชั้นที่3 พิพิธภัณฑ์อยู่บนนี้
我再给你，我再给你
再一次
再说一遍，
再一次
海口市
海口市
龙华区大同路25号华发大厦 A 座3楼388号。
โอเคที่อยู่
ฝากขอบคุณเขาด้วยขอบคุณเขาด้วยว่า
泰国哥哥，谢谢你给我们来参观。我们在泰国
不不，
เดี๋
去把你的这个
你这个，
给他们看。
ยวหวังว่าเศรษฐีคนไทยจะมาซื้อที่นี่จะมาอยู่ที่นี่
你最好来把所有这些东西全买回去，都能用。
是他，我们就是会拍给所有泰国有钱的人、
对，
老板，他们会来看你。
对，你看这个办公台，
OK，是
这写字台，这多漂亮！
这个多少？这个？
这个你到时候弄去吧，你这看完你到时候来说吧。
你说来多少钱呢？
嗯，这个200万。
อันนี้
2ล้าน
2 ล้าน 2 ล้านหยวน
2 ล้านหยวนก็คือ10 ล้าน
2 ล้านหยวนก็ 10 ล้านท่านผู้ชมครับ10 ล้านบาทนะไอ้ตรงนี้นะครับประมาณ2 ล้านหยวนแต่มันเป็นไม้ฮวงหัวลี่ที่ว่าหน้าใหญ่นะฮะนี่หน้าใหญ่เลยแบบ
8 นิ้ว
ต่อกันท่านผู้ชมต่อกันแต่ว่าถือว่าเป็นไม้ที่หาไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ
我跟你们说啊，
หาไม่ได้แล้วหายากมาก
这套东西是
นี่มาดูชุดนี้นะครับ
มาดูชุดนี้เท่าไหร่เอาให้ดูเลยตรงๆเลยชัดๆเลย
这套明代的也叫明式的
名字
六件套。
6ชุด
你看看，你看看，这是一个八仙桌，两把椅子，老人坐在这，两边是花几，这是一个条案，
ไม้黄花梨หมด
六件套，六件，
一共多少钱？
这个贵，
啊，贵，
这个360万，
360万
嗯。
เท่าไหร่ครับ
36ล้านนะครับชุดนี้เก้าอี้2ตัวนี้
不贵吧？
ตัวนี้
360万ก็คือ
36 ล้านหยวนหรือบาท
เดี๋ยว300多少
360，
360
10万。
3ล้าน6 3ล้าน6
อ๋อ3 ล้าน 6 3 ล้าน 6หยวน
หยวน
3 ล้าน 6ก็
你再来看，你
3 5
16 ล้าน 5แสน
再来看，
15 16 ล้าน
哎，
5แสน
你来来，我给你介绍，这边我给你介绍最好的。
สุดยอดนะครับสุดยอด
那有什么
แต่ละชุดแต่ละอย่างนะครับนี่เร
นี่ชุดนี้
哎，
这一套，
ามาดูของจริงนะผู้ชมวันนี้
เดี๋ยวดูท่านนี้
哎，
ชุดนี้เลย
你看这个，
ชุดนี้เลยเท่าไหร่ตามมาดู
你看那个留疤，也叫鬼脸儿。这一套呢是这个
ใครที่บอกว่าไม้ฮวงหัวลี่ไม่มีราคาไม่มีมูลค่ามาดูนะฮะ
六件套，六件套，这个茶几，
เศรษฐีคนร่ำรวยในประเทศจีนเขาซื้อกัน
这是一套沙发，放在家里热。
เศรษฐีทั่วโลกเขามาซื้อกันตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เลย
是这一套多少钱？4ล้านเงินหยวนก็4 5 20 20ล้านบาทชุดนี้
20 ล้านบาทชุดนี้เลยท่านผู้ชมดูนะฮะท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับหงมู่เราจะพา
有的啦，你看这多漂亮，
มาดูพามาชมนะฮะ
你瞅瞅这多漂亮啊！你瞅瞅，
เนี่ยเขาว่าเนื้อไม้ของควาเล่สวยมากตัวเนี้ย
哎，
สวยมากตรงนี้ใช่เป็นปุ่มเป็นตานะ
很
ใช่
ปุ่มเป็นตาสุดยอดเลย
漂亮的。这是一个，
ลายผีเสื้อท่านผู้ชม
这个你看这，你看这。
ให้ดูเลยให้ดูชัดๆนี่นะครับ
ไม้ของตัวนี้นะครับ
ใครที่ปลู กไม้ฮวงหัวลี่ไว้แล้วดีใจด้วยนะท่านผู้ชม
多少啊？刚才说
ดีใจด้วยท่านมีสินทรัพย์ราคาแพงแบบนี้เลย
400 万400万4ล้านก็
4 ล้านหยวน
20ล้านเงินไทย
20 ล้านบาท4 ล้านหยวนนะฮะ4 ล้านหยวนจริงๆเอาถามเขาหน่อยจริงๆว่า
我这个兄弟，我跟你说一下，
是。
整个海南岛所有这个你去所有的看一遍，看完之后回来，就觉得这是东西又好，花纹又漂亮，价格又便宜。你看还有的你去看很便宜的，听我话不要买，这都是老料，
โอเค
记着啊。
等一下我先讲เขาบอกให้ท้าให้เลยว่าในเกาะไหหลำทั้งหมดเลยไปดูทุกร้านมาเขาท้าให้ว่าตรงเนี้ยลายไม้ถูกที่สุด
ครับ ลายไม้ที่ไหนสวยที่สุด
สวยที่สุดและสวย
สวยที่สุดและถูกที่สุดอันนี้คือราคาถูกที่สุดแล้วใช่ไหม
อ่ะ ถูกที่สุดของเขาละ
ถูกที่สุด 20 ล้าน20
ดีที่สุด
ล้านบาทนะฮะชุดนี้ ถูกที่สุดแล้วนะครับจริงๆเพราะว่าที่อื่นเราไปดูมานี่200 ล้านบาทนะ
ใช่ครับ
200 ล้านบาท
你一定要
40 ล้านหยวนน่ะ
40 ล้านหยวน
你一定要买这个老料，
ต้องซื้อของเก่า
不能买新料。
ของเขาเป็นของเก่าชุดนี้เป็นชุดของเก่าหมด
新料的东西吧，哎，新料的东西比它便宜很多。
ของใหม่ถูก
新料的东西容易掉色，
อ๋อสีจะตก
再一个它这个又容易走形。老料呢？什么叫老料？就是黄花梨在100年以上的树龄做出的叫老料。
ชุดนี้ก็คือเป็นไม้ที่ หวงฮวาลี่100 กว่าปี
อ๋อนี่คือเป็นชุดเก่าโบราณเลย
ชุดเก่าโบราณจริงๆเลยไม่ใช่เป็น100
ไม่ใช่มาทำใหม่ไม่ใช่ของทำใหม่
กว่าปีเลยชุดนี้
อายุเป็น 100 กว่าปี
100 กว่าปีอยู่แล้ว
你看，你注意拿着手电，你照一下，那边那就像一幅山水画。
อ๋อเป็นรูป
我给你拿手电，
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
มันจะมีลายไม้ที่ออกสวยนะ
像一幅山水画。
นี่เลย มันเป็นชุดที่อายุ100 กว่าปีพี่หน้ามันต้องมีสตอรี่ของมันมามันถึงจะแพงขนาดนั้น
ใช่
นะครับ
你看啊，那就是一幅，哎，这就像一幅山水画，看着没有？
นี่ไง
ลายผีเสื้อ
嗯，你看多漂亮，
山湖
嗯，山水画一样
山水画
的，哎，多漂亮！
ลายผีเสื้อท่านผู้ชมสุดยอดนะฮะ นี่ใครที่บอกว่าไม้ฮวงหัวลี่ไม่มีตลาดจริงไม่แพงจริงตรงนี้มีตลาดจริงนะครับถ้าเขาทำมาเขาจะทำมาทำไมถ้าไม่ได้ขาย <laughs> มันต้องได้ขายสิครับ แล้วไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวนะครับเป็น 400-500 ร้านค้าเนี่ยจากตรงนี้ไปที่เราเดินมาเมื่อกี้
我那个
เยอะมากท่านผู้ชม
给你加个微信，
ก็
我把微信名片我发给你。
ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะฮะ
可以可以
ผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะมั่นใจแน่นอนว่ามันมีตลาดจริงมันแพงจริงนี่เลยแบบนี้เลยท่านผู้ชม
可以。
ชุดเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยมีของจริงขายได้นะฮะ26 ล้านตัวนี้นี่โอ้โห250 ล้านดิ คู่นี้เท่าไหร่นะ26 ล้านชุดนี้ท่านผู้ชมนี่เลย สุดยอดนะฮะอันนี้ก็เป็นบัลลังก์ฮ่องเต้ที่เรา มาดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยปิดท้ายตรงนี้นะครับปิดท้ายตรงนี้ก็ ขอให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับเกษตรกรทางบ้านนะว่าท่านใดที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่อยู่แล้วเราดีใจด้วยนะครับท่านมีสินทรัพย์ราคาแพงแบบนี้อยู่ในสวนของท่านจริงๆสามารถขายได้แน่นอน 100% นะในอนาคตบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ตรงนี้นะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาวงการไม้ฮวงหัวลี่นะครับให้เป็นวงการที่ทุกคนยอมรับนับถือแล้วก็เป็นความหวังเป็นที่พึ่งให้เกษตรกรได้จริงในอนาคตนะฮะฝากความมั่นใจฝากความดีใจฝากความหวังดีปรารถนาดีกับเกษตรกรที่ ทำไปทำมาทำอาชีพนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้คือเป็นเงินเกษียณก้อนโตนะฮะท่านใดที่อยากเกษียณแบบที่ให้ต้นไม้หาตังค์ให้เราปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ฮวงหัวลี่โตขึ้นทุกปีทุกปีทุกวันก็คือไม้ฮวงหัวลี่หาตังค์ให้เรานะฮะในทุกปีแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ